สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ มีคนบางคนเนี่ยนะคะ มันเป็นตัวกาลีการกินีค่ะ เข้าแก๊งไหนตายหมดยกแก๊ง อย่างไอ้ขาหมูนายนาทีใจบุญเนี่ยเป็นตัวกาลีจริงๆค่ะ เข้ากวนไหนตายยกกวนค่ะ
ทนายเรามั่นใจนะครับ ว่าเขาจะฟ้องกลับมาเนี่ย ไม่กลัวแล้วก็ ถ้าฟ้องกลับเท็จนะครับ หนักเลยนะครับ ถ้าฟ้องกลับเท็จมานี่นะครับ โดนส่วนหนักเลยนะครับ ก็ฝากถึง บักแป้งที่ดาวอังคารนะครับ ถ้าจะฟ้องอะไร ก็ควรให้ฟ้องตามความเป็นจริง อย่าฟ้องเท็จนะคำว่าฟ้องเท็จนี่คือนะ งานเข้าเลยนะ ถ้าฟ้องเท็จเอาสนุกขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันไม่เข้าขึ้นมาเนี่ยนะ งานเข้าเลยนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ครับมี ได้ปรึกษาหารือกันซึ่งตอนนี้พี่โชคเนี่ยคือแกมีบ้านอยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ ที่อุบล นะครับ อาจจะมีคนนะครับ งานฟังครับงานนี้ถ้ามีการฟ้องกลับ หรือดำ ที่ดาวอังคารฟ้องกลับมานะครับเพิ่งผมได้วางสาย กับทนายเมื่อกี้นี่เองเพิ่งคุยกับทนายเมื่อกี้นี่เองว่า ถ้ามีการฟ้องกลับมาหรือว่าใครฟ้องเนี่ยนะครับ เขาก็จะฟ้องกลับที่ศรีสะเกษอาจจะมีคนเดินทางไปศรีสะเกษนะครับ อาจนะครับ อาจจะมีคนเดินทางศรีสะเกษไกลมาอุบลอีกทีนี้ สนุกละมึง นะครับ อาจจะเดินทางไปศรีสะเกษนะฝากให้คิดนะ ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องให้ดีๆก็ อย่าฟ้องเท็จล่ะ นะ <coughs> การฟ้องเท็จเนี่ยนะครับ อัตราโทษเป็นหนักนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ได้การมีการปรึกษาหารือกันแล้วนะครับ ถ้ามีการฟ้องกลับขึ้นมาเนี่ย ทีมงานทนายเนี่ยก็จะไปฟ้องที่ศรีสะเกษเพราะแกดูคลิปที่ ศรีสะเกษหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้ได้มีการคุยกันแล้วนะครับ ถ้ามีการฟ้องมานี้อาจจะต้อง ฟ้องกลับนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ อาจจะต้องเดินทางไปศรีสะเกษอีกรอบหนึ่ง มารอดูว่าใครจะหมดค่าน้ำมันมากกว่ากัน นะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกแป้ง นะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ ผมไม่ทิ้งหรอกมึงไม่ต้องกลัวว่ากูจะทิ้งทีมงานทนายหรอก นะมึงฟังนะ ทีมงานทนายชุดนี้กูไม่ทิ้งแน่นอน นะ แล้วคนอย่างกูเนี่ยนะถ้าเกลียดใครแล้วถ้าไม่พอใจใครแล้วกูเต็มที่ นะครับ และยิ่งคนอย่างมึงด้วยนะ สนุก นะกูเต็มที่กับเรื่องนี้มากเลย นะครับอาจมีการเดินทางนะครับดำกับแป้งที่ดาวอังคารอาจจะต้องเดินทางมาที่ศรีสะเกษนะครับเพิ่งผมได้ปรึกษาหารือกับทีมงานทนายแล้ว ว่าอุบลมันใกล้ไป นะ ว่าอาจต้องเดินทางไปที่ศรีสะเกษเพราะว่า มันต้องดูว่าต้นตอเนี่ยนะครับ ว่าคลิปเนี่ยดูที่ไหน ในขณะที่เขากำลังไลฟ์สดดูที่ไหนอยู่ยังไง เราต้องไปแจ้งพื้นที่นั้นๆนะครับ แจ้งพื้นที่นั้นๆนะครับไม่ต้องกลัวครับ เรื่องนี้ผมอาชีพเต็มที่ นะครับ เรื่องค่าน้ำมันค่ากินไม่ต้องห่วง นะครับ ถ้าจะเล่นกันแล้ว ก็เล่นกันยาวๆนะเล่นยาวๆกันไป ถ้าคิดว่าจะไม่จบ อยากทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่แต่เดี๋ยวก็จัดให้
นี่ค่ะไอ้ขาหมูออกมานั่งขู่ห้อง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 จะฟ้องกลับต้องดูให้ดีนะถ้าฟ้องเท็จโดนนะ ไปเสือกอะไรกับเขาคะมาขู่ทำไมกลัวอะไรกันเหรอไอ้โชคมันกลัวอะไรเหรอคะโชคกลัวขนาดต้องให้ คนอย่างนี้คนไม่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ยคนที่เป็นมิจฉาชีพโกงแชร์โกงทองปลอมพวกเนี้ยหลอกเขาปิดปล้นกระล่อนตอแหลทั้งหลายเนี่ย มาช่วยขู่อย่างนั้นเหรอ แล้วมีการมาบอกแผนการอีกนะ ว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องกลับศรีสะเกษไกลกว่าก็ลองดูค่ะ ถ้าสาวิตรีหรือณแต่ ฟ้องทนายโชคหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาในคลิปบางคลิปที่ทนายโชคพูดออกมาเขานั่งอยู่ตรงนี้เขาฟ้องที่มุกดาหาร เพราะภูมิลำเนาของเขาอยู่ตรงนี้เขาฟ้องตรงนี้ และพอโชคจะฟ้องกลับ โชคจะไปฟ้องกลับศรีสะเกษได้อย่างไร ไปฟังอะไรตรงศรีสะเกษ การฟ้องกลับคือเขาต้องฟ้องในมูลว่าคนพวกนี้ที่ฟ้องเข้ามามันเป็นการฟ้องเท็จ เพราะฉะนั้น เขาต้องมาฟ้องในตัวจุดที่เกิดคดีหรือในภูมิลำเนาบ้านเขา จริงไหมคะ นี่แหละค่ะ ถ้าไปฟ้องที่ศรีสะเกษเมื่อไหร่ก็จะโดนแบบเดียวกันกับที่ เขตอำนาจศาลโดนแน่นอนค่ะเอาคลิปนี้ไปปุ๊บก็จะบอกเลยว่านี่เป็นการฟ้องเท็จกลั่นแกล้งมีการเตรียมกันไว้มีการพูดขู่ตั้งแต่ต้น ว่าเดี๋ยวถ้าเธอฟ้องฉันนะฉันจะฟ้องกลับงวดนี้ฉันจะไปฟ้องไกลๆฉันจะแกล้งเธอนะเสียค่าน้ำมันนะชัดเจนค่ะคลิปนี้ที่ฉันต้องเก็บไว้เป็นอะไรที่มันราคาแพงมากเอาไว้ตบกลับถ้าโชค ฟ้องสาวิตรี หรือฟ้องณแต่ที่ศรีสะเกษโชคจะโดนคลิปเนี้ย ทำให้ ยกฟ้องทันทีเพราะว่าเป็นการฟ้องกลั่นแกล้ง ไม่ใช่เขตอำนาจศาล โดนแน่นอนค่ะโดนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นกันแฟร์ๆดีกว่าค่ะคุณก็ไปหมิ่นประมาทเขาคุณว่าเขาเสพยาขายลูกอมทำให้ลูกตายคุณว่าเขานำความลับในศาลมาเปิดเผยทำให้เสียรูปคดีทำให้อย่างนู้นอย่างนี้ คุณก็หมิ่นเขาเพราะฉะนั้นก็เล่นกันตรงๆอย่าเล่นลูกเล่นอย่ามานั่งขู่ค่ะอย่ามาเห่ายุคนี้ไม่มีใครกลัวใครแล้วค่ะนะไม่มีใครกลัวใคร ยิ่งให้คนของคุณออกมาพูดว่า เดี๋ยวผมจัดการให้คือมีการนี่เป็นการสนับสนุนให้คนฟ้องกันอย่างชัดเจนเดี๋ยวค่าน้ำมันค่ารถค่าอาหารผมจ่ายเต็มที่ผมเปย์เต็มที่ ไอ้การโชว์ป๋าเนี่ยนะคะถ้าโชว์ต่อหน้า partner โชว์ต่อหน้าหญิงโสเภณีโชว์ต่อหน้าพวกพริสตี้พวก สาวเชียร์เบียร์มันคงดีค่ะแต่มาโชว์ป๋าเรื่องสนับสนุนให้คนฟ้องกันเนี่ย ระวังนะคะไอ้ตัวที่ไปฟ้องเขาเอาคลิปนี้ไปแล้วจะกลายเป็นว่าอ๋อนี่คุณฟ้องเขาเพราะมีคนยุให้ฟ้อง แล้วก็คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากการที่เขาเปนั่นเปนี่ให้คุณหรือระวังนะคะ ตรงนี้เนี่ย เอาไปรวมกับหลายๆคลิปที่ทนายโชคพูดออกมาฟ้องเอาเงินฟ้องนั่นฟ้องนี่ รวมๆกันแล้ว ถ้าไม่ผิดกฎหมายมันจะผิดมารยาททนายค่ะ ระวังค่ะอย่าปล่อยให้ไอ้ขาหมูออกมาพร่ามาพูดอย่างนี้อย่าปล่อยให้เขาทำคอนเทนต์ดิฉันเตือนทนายโชคด้วยความหวังดีนะคะหลายครั้งแล้วที่ทนายปล่อยให้ไอ้ขาหมูเนี่ยทำคอนเทนต์แล้วคนเสียคนซวยคือทนายนะคะมันไม่มีตัวทนายที่จะเสียนะคะแต่ทนายมีนะ ถ้าโดนอะไรขึ้นมาโดนมารยาทขึ้นมา ระวังให้ดีค่ะดิฉันไม่ได้ขู่แต่ดิฉันเตือนด้วยความหวังดี คุณจะเตรียมการอะไรไว้จำเป็นไหมคะต้องมาทำคอนเทนต์บอกคนอื่นเขาน่ะ ต้องมาทำคอนเทนต์บอกคนอื่นถ้าอย่างนี้เวลาถ้าสมมติคุณไปฟ้องที่ศรีสะเกษแล้วอ้างว่าโอ้นี่ฟังจากคลิปกำลังฟังคลิปนั้นคลิปนี้อยู่ที่ศรีสะเกษระวังจะมีการตรวจว่าคุณอยู่ศรีสะเกษณตอนนั้นจริงหรือ มีคดีแบบนี้นะคะ อ้างว่าไปเปิดคลิปที่ปราจีนบุรีเพราะจริงๆตัวเองไปฟ้องที่ปราจีนเพราะว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นสนับสนุนอยู่หนุนหลังอยู่ แล้วก็เลยอ้างว่า คนขับรถของตัวเองไปปราจีนบุรีแล้วไปเปิดคลิปนี้ที่ปราจีนบุรีปรากฏว่าพอตรวจสอบวันเวลาที่อ้างในร่างฟ้อง ไอ้คนขับรถที่เป็นทหารน่ะณวันเวลานั้นมันต้องเข้าเวรค่ะดังนั้นเนี่ยถ้ามันไปปรากฏที่ปราจีนบุรีก็มีการร้องเรียนไปที่หน่วยงานทหารว่าคนคนนี้หนีเวรยามต้องจัดการนะไม่อย่างนั้นก็ต้องมายอมรับสารภาพว่าจริงๆแล้วไม่ตรง ในวันที่ร่างฟ้อง ไม่ได้อยู่ที่ปราจีนบุรีตรงนั้นก็เป็นพยานเท็จไปทันทีค่ะก็ยกฟ้องไม่มีมูลทันที นี่แหละค่ะนี่แหละเพราะฉะนั้นระวังปล่อยให้ไอ้ขาหมูเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเตรียมแผนเดี๋ยวจะจะลากไปไกลจะพาไปฟ้องที่นู่นที่นี่ แล้วก็มาแหกปากพูดก่อนว่าอุ้ยกูเก่งกูแน่กูโอ้ยกูมีแผนพวกมึงโดนแน่เดี๋ยวพาไปศรีสะเกษไกลกว่านะมึงต้องเสียนู่นเสียนี่มากนะเพราะฉะนั้นถ้าฟ้องกลับมาเนี่ยระวังมึงจะเสียเงินหนักกว่านะเอาเลยค่ะแหกปากเข้าไปยิ่งพูดเท่าไหร่เรายิ่งรู้ว่าคุณเตรียมอะไรไว้จะกลั่นแกล้งสาวิตรีกับณแตอย่างไร ทุกอย่างเหล่านี้จะถูกเก็บไว้แล้วก็นำส่งศาลนะคะถ้ามีการไปฟ้องที่ศรีสะเกษเพื่อกลั่นแกล้งให้เดินทางไกลๆจริงๆโดนแน่นอนค่ะแล้วจะโดนมารยาททนายด้วย โชคคิดดูให้ดีๆนะคะคบกับคนอย่างนี้เนี่ยคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนะคะโชคกับอุทัยนงนบคิดดูให้ดีๆคุณจะเห็นแก่กินเห็นแก่เขาเลี้ยงเหล้ายาปลาปิ้งเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหมูหันเท่านั้นหรือคบกับคนแบบนี้ ชิบหายนะคะ แล้วถ้าไม่ทิ้งไอ้พวกทนายสี่มัดรวมสี่ตัวสี่คนเนี่ยนะคะถ้าไม่ทิ้งจริงๆเนี่ยมันมี FC พอตอที่เบี้ยว ที่บอกว่าจะจ่ายค่าทนายอุดหนุนค่าทนายให้ขาหมูก็ควักจ่ายให้หน่อยสิแทน FC พอตอคนนั้นเพราะอุทัยบ่นเหลือเกินไม่มีเงินใช้นะคะอุทัยบ่นขนาดหนัก ไปฟังคลิปอุทัยทีไรแล้วฮาขี้แตกขี้แตนทุกทีค่ะเรื่องเงินฝืดเนี่ยฮามาก